ขอเรียงว่ะ
เปิดละเปิด
อ่ะโอเค อ่ะเนาะก็คืออันเนี้ยแก้วแต่ละใบเนี่ยมันจะสื่อถึงว่าวันเนี้ยเราเป็นแก้วแบบไหนเราตอบตัวเองแล้วนะ คือแก้วอ่ะมันมีหลายแบบเนาะก็คือเหมือนคนเราที่ว่าเป็นภาชนะที่จะเป็นสิ่งที่พร้อมที่จะยอมรับการเรียนรู้พร้อมที่จะรับการเรียนรู้ขนาดไหน ถ้าเป็นแก้วใบแรกก็คือว่างเปล่าฉันเข้ามาด้วยความว่าแบบเอ้ยแบงค์เลย อยากเรียนรู้ ฉันไม่ฉันเคยรู้อะไรมาก่อนแต่ตรงเนี้ยฉันไม่รู้ถาม upline ถามทุกอย่าง ซึ่ง แพมเป็นคนนั้นที่ยินดีตอบได้ทุกอย่างเนาะอ่ะเป็นแก้วที่ว่างเปล่าหรือเป็นน้ำครึ่งแก้วเอ้ยโอเคฉันมีประสบการณ์มาละ แต่ฉันก็ยังพอที่จะรับความรู้ต่อได้อยู่หรือว่าบางคนอันนี้อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่พวกเราแน่นอนถ้าพวกเราทุกคนในห้องเนี้ยเข้ามาหมายความว่าพวกเราเป็นน้ำที่ยังมีพื้นที่เหลือในการที่จะเติมน้ำอยู่ละในการที่จะเติมความรู้อยู่ละเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำเต็มแก้วเนี่ยบางคนเราอาจจะไปเจอวันข้างหน้าคุยเขาแล้วก็ไม่ฟังฟังแล้วเหมือนไม่เก็ตไม่ไม่พยายามเข้าใจอะไรเงี้ยเออเหมือนมันเติมเท่าไหร่ก็ล้นออกเนาะก็คือเหมือนก็ไม่รับฟังส่วนบางคนก็คือเหมือนแบบน้ำเต็มแก้วนี่คือมีความรู้นะแล้วก็ไม่อยากรับฟังคนอื่นแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือแก้วเปล่าแล้วก็คว่ำ แก้วเปล่าแต่คว่ำเนี่ยไม่ได้เว้ยแต่หยดเดียวเลยนะ คือน้ำเปล่าเต็มแก้วเนี่ยมันยังจะพอแบบเออมันปิ่มปิ่มสักนิดนึงนูนๆข้างบนสักหน่อยก็ยังดีใช่ไหมแต่ความแก้วนี่คือก็ไม่รู้อะไรเลยแล้วก็ไม่อยากรู้อะไรด้วยอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวเนาะเอออ่ะและทีนี้วันนี้พวกเราเข้ามาเพราะว่าพวกเราเป็น แก้วที่ยังรองรับน้ำได้อยู่เนาะหมายความว่าเรายังอยากได้รับความรู้วันนี้แล้วสิ่งที่แอมที่จะมาแชร์เนาะวันนี้ก็คือ เรื่องการมาเปิดใจคนใหม่ให้เริ่มเข้าสู่ระบบเนาะก็คือคือการเขียนแผนมันไม่ยากหรอกเหมือนเมื่อกี้แคทแบบแคทมาครั้งแรกอะแคทก็เขียนแผนได้ละโบเองก็เขียนแผนเป็นละเนาะก็คือมันไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่เพียงแต่ว่าจะทำยังไงให้คนใหม่เนี่ย plug in เข้ามาสู่ระบบอืมก็คือระบบก็คือ Network ยี่สิบเอ็ด ของเราหรือว่า Doctor Team ของเราเนี่ยถ้าคิดดูนะการที่ถ้าเราไม่ไม่นำคนเข้าสู่ระบบวันนึงถ้าเราหายไป downline เราหายไปด้วยทั้งขบวนเลย Passive Income คืออะไรมันไม่มีละเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ต้องมาเปิดใจคนใหม่แล้วก็พาเขาเข้าสู่เรียนรู้ระบบของเราเนาะนั่นก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องเริ่ม getting start เนาะเวลาเราเขียนแผนเสร็จแล้วเนี่ยคนใหม่น่ะถ้าเราอยากให้คนใหม่อยู่ในธุรกิจได้นานๆมีจิตใจที่เข้มแข็งเหมือนแบบ เอาพระมาปลุกเสกอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือพระอิฐพระปูนเนาะถ้าเกิดว่าแบบเออปั๊มเสร็จแล้วอะไรเงี้ยมันก็มันก็ไม่มีไม่มีค่าไม่มีมูลค่าอะไรใช่ปะ ถ้าอย่างพระที่นัดอ่ะนัดเคยมีของสะสมที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยถ้าคิดดูนะพระพุทธรูปองค์นั้นน่ะถ้าเกิดว่าเขาไม่ถูกอ่าปลุกเสกมาอย่างดีเขาก็อาจจะเป็นดินเก่าๆหรือว่ารูปปั้นอะไรที่ที่ผ่านมาระยะเวลานานแต่ไม่ได้มีมูลค่าแต่สิ่งที่จะมีมูลค่าต่อวัตถุนั้นก็คือการถูกปลุกเสกเนาะคนก็คือเหมือนกันก็คือเราอะเอาคนเข้ามาสู่ระบบก็เหมือนกันเอาเขาอะมาปลุกเสกให้เป็นของขลัง <laughs> นั่นเองเนาะให้มีให้มีฤทธิ์อ่าทีนี้ถ้าเราเขียนแผนเสร็จแล้ว เราจะถามยังไงให้เขารู้สึกว่า เออ เขาอยากเขาอยากเริ่มที่จะมีความอยากอะ่ะเขาเรียกว่าอะไรคนใหม่ๆ บางทีเขาเข้ามาเนี่ยเขายังไม่ได้รู้สึก get กับธุรกิจเนาะเขาจะไม่ได้อยากอะไร เหมือนแบบเวลาม้ามันไม่หิวน้ำอ่ะเออมันก็จะไม่ยอมกินน้ำถูกปะเรากดหัวมันขนาดไหนมันก็ไม่กินอ่ะเออเหมือนคนที่ที่สนใจเรื่องแผนธุรกิจแหละ แต่ก็ไม่ยอมลงมือทำสักทีไม่อยากเรียนรู้สักที มันเกิดเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยเขาจะมาทำตรงเนี้ยเพื่ออะไรเนาะอย่างแรกเนี่ย ให้เขามีเป้าหมายก่อนเนาะมีเป้าหมายก่อนว่าเขาอะถามดูนะว่าเขาอยากสำเร็จไหมอ่าเช่นถามโบโบอยากประสบความสำเร็จหรือเปล่า แล้วโบจะประสบความสำเร็จเนี่ยในระยะเวลาเมื่อไหร่ เอออีกกี่ปีสองปีไหมสามปีไหมอ่าหรือว่าภายในปีนี้อ่าและอยากสำเร็จระดับไหนอ่าทีนี้ถามเขา สำเร็จระดับไหน อย่างเช่นเมื่อกี้น้องเบลบอกว่าอะไร อยากอยากใช้หนี้บ้านภายในสิบปีถูกไหมอยากจะจ่ายหนี้บ้านสิบปีให้หมดอ่ะทีนี้ก็ต้องมาดูแล้วว่า เอ๊ะถ้าสิบปีแล้วจ่ายหนี้ปีละสองแสนเนี่ยเออต้องต้องเป็นระดับไหนเนาะอย่างน้อยเนี่ยเอาจริงระดับแพลตินัมพอไหวละ จ่ายหนี้บ้านได้ละ ประมาณเดือนละหมื่นหกหมื่นเจ็ดเออที่เหลือเราก็มากินมาใช้ได้ถูกไหมแล้วเราก็มาจ่ายค่ารถค่าอย่างอื่นได้ด้วยถูกไหมแต่ถ้าอย่างบางคนอ่ะอย่างเช่นตอนนี้โบอ่ะโบก็มีทั้งบ้านทั้งรถเนาะถ้าโบบอกว่าเฮ้ยโบอยากปิดหนี้สักสองปีเนี่ยโบปิดหนี้ให้หมดเลย อาจจะมูลค่าทั้งหมดประมาณ อ่ะสี่ล้านบาทอ่ะสมมุติสี่ล้านเออเฮ้ยรายได้ปีละ ปีละล้านกว่าสองล้าน ต้องระดับระดับไหน ก็บอกเลยว่าก็ต้องไม่มรกตก็ต้องเพชรแล้วอะ <laughs> เห็นปะมันคือเขาจะทำถึงระดับไหนเนี่ยมันต้องอยู่ว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยเขาอยากเอาเงินตรงเนี้ยไปใช้กับอะไร แล้วเขาจะต้องใช้เงินกี่บาท พอเรารู้ผลลัพธ์แล้วอะพอเขารู้ผลลัพธ์แล้วว่าเฮ้ยถ้าปลายทางทำแล้วได้แบบเนี้ยเฮ้ยเขาทำแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอ่านกันอีกทีว่าเรื่องกระบวนการเนี่ยมีอะไรบ้าง ถูกไหมเออถ้าพูดแบบนี้เป็นไงน่าทำไหมแอมเวย์ เออมันก็น่าทำเนาะแบบว่าเออทำแล้วมันได้อย่างนี้อย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะ แล้วทีเนี้ยอ่ะถ้าถามเรื่องรายได้ละโอ้ บางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยน่าเบื่อเอ็มวีพูดถึงแต่เรื่องเงินอ่ะเราไม่ชอบเงินเนาะ <laughs> อ่ะโอเคเนาะอ่ะทีนี้ก็ข้อสองแล้วก็มาถามเรื่อง background เขาอ่า background เขาว่าอ่าเขาเนี่ยตอนนี้มีงานส่วนไหนที่ทำแล้วรู้สึก happy มีความสุขบ้างอ่ะแล้วก็มีงานส่วนไหนที่ทำแล้วไม่มีความสุขอืมอันนี้ก็คือเขาเรียกว่า อ่าจุด happy กับจุด pain point ของเขาเนาะก็คืออย่างแรกเนี่ยหาจุดเชื่อมโยงก่อนว่าเขาเนี่ยจะสามารถทำสิ่งที่เขาทำแล้วเขามีความสุขได้ในปัจจุบันเนี้ยเขามีอะไรบ้างและอย่างที่สอง pain point ก็คือจุดเจ็บปวด สิ่งที่เขาทำแล้วเขาไม่มีความสุขในทุกๆวันนี้คืออะไรเนาะก็คือเอาสองประเด็นนี้มาเชื่อมโยงกับธุรกิจ แอมเวย์ อ่ะและทีนี้เนาะมันก็มา matching กับสิ่งที่เขาเป็น อย่างเช่นข้อแรกเนี่ยสิ่งที่เขาทำแล้วมีความสุขทุกวันนี้ก็คือชอบทำงานกับผู้คนเนาะสามารถทดอ่าสามารถอดทนกับแรงกดดันได้ แล้วก็เขาชอบความท้าทายในการทำงานอ่ะอันนี้คือความสนุกละอ่าวัยรุ่นจะชอบทำแบบนี้เนาะแล้วก็อย่างที่สองก็คือเพื่อที่จะหาอ่า pain point ของเขาเนาะจุดเจ็บปวดในงานเดิมของเขาก็คือไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวมีโรคประจำตัวไม่สบายอย่างเงี้ยเนาะรายได้ไม่เพียงพอและอันเนี้ย เราจะมาเชื่อมโยงกับธุรกิจของเราได้ยังไงอ่าติ๊กตอกติ๊กตอก อันนี้ทุกคนลองคิดดูได้นะแล้วก็ใครที่แบบอยากจะพิมพ์คอมเมนต์นะคะพิมพ์บอกกันได้นะเนาะเพราะว่าดึกๆแล้วเนี่ยถ้าไม่คิดตามเนี่ยก็จะง่วงนะอืมเนาะเปิดกล้องมาเจอกันได้นะ <laughs> อ่าโอเคเนาะก็อันเนี้ยพอเราเชื่อมโยงเนาะสำหรับแพมมันก็จะคิดว่าแบบเออเนี่ยเหมาะเลยนะเพราะว่างานเนี้ยแบบเราชอบเจอผู้คนใช่ไหมมันก็ได้เจอผู้คนที่หลากหลายนะเราก็เรียนรู้กับผู้คนได้แล้วก็เป็นธุรกิจที่ท้าทายความสามารถของเราเราสามารถที่จะเลือกเวลาทำงานได้แล้วก็ในขณะเดียวกันก็สามารถดูแลสุขภาพไปด้วยกันได้แล้วก็ธุรกิจนี้เนี่ยสามารถทำได้ อ่าหยุดทำได้แต่ว่ารายได้ไม่หยุดอ่าเป็นไงก็ตอบโจทย์เขาถูกไหมคะทั้งเรื่องที่เขาชอบแล้วก็เรื่องที่เขาไม่ชอบด้วยเนาะเขาเรียกว่าเหมือนอุดรูรั่วเขาอะอืมและมาทีนี้เรื่อง getting start เนาะว่าหากต้องการรายได้ในธุรกิจเนี้ยประมาณตืดๆบาทสมมติอยากได้สองแสนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ต้องอธิบายเพิ่มว่าเฮ้ยธุรกิจเนี้ยมันไม่ซับซ้อนนะเงื่อนไขไม่ได้เยอะแต่ก็มีเงื่อนไขอืม มันคงแบบไม่มีหรอกมาเฉยๆแล้วก็รวยเลยเนาะขนาดว่าเราจะอยากจะถูกหวยอ่ะเราก็ยังต้องรู้ก่อนว่าที่มาของเลขงวดนี้ <laughs> เราไปแทงเลขมาจากไหนเออเลขแม่นๆคือเลขที่ไหนอะไรเงี้ยอ่ะแล้วเราก็ต้องไปซื้อหวยถูกไหมต้องไปซื้อลอตเตอรี่ถึงจะได้ถูกไหมมันก็ยังมีเงื่อนไขของการแบบจะถูกหวยเลยนะเพราะฉะนั้นความสำเร็จก็เหมือนกันอืมธุรกิจก็มีเงื่อนไขความสำเร็จอ่ะอย่างแรกเนี่ยเงื่อนไขความสำเร็จก็คือความรู้เขาบอกว่าเราอ่ะไม่สามารถทำเงินจากความไม่รู้ของเราได้คือไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตามเนาะเออทุกอาชีพเนี่ยต้องมีความรู้ถึงจะได้เงินอ่ะแต่ทีนี้ ไม่ใช่ว่ามีความรู้อย่างเดียวเราเราแล้วเราจะได้เงินนะแต่มันต้องเริ่มจากการลงมือปฏิบัติด้วยแต่วันนี้พวกเราอย่างน้อยเนี่ยโชคดีแล้วที่ เอ็ม วี เนี่ยเขามีความรู้ที่แบบกว้างมากอะ คือว่าเราจะอยากจะทำตลาดแบบไหนแล้วก็สามารถหยิบจับสินค้ามาทำธุรกิจได้โดยที่มีแหล่งที่ศึกษามีแหล่งที่เราสามารถศึกษาข้อมูลให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับเราได้ด้วยเนาะอืม และนี้เราก็สามารถที่จะเขาเนี่ยก็สามารถที่จะเรียนรู้กับแอป Network ยี่สิบเอ็ด Mobile App ได้ ความรู้ก็อยู่ในมือถือที่เละ ค่าเรียนเนี่ยเดือนนึงเนี่ยหกร้อยหกสิบบาทถึงหนึ่งพันแปดสิบบาท แล้วไฟล์เสียงนี่มีเป็นพันๆไฟล์เสียง แล้วก็รวบรวมองค์ความองค์ความรู้เนาะจากทั่วโลก ไม่ใช่แค่เพชรในประเทศไทย บางคนเห็นหน้าจอเนี้ยก็คืออาจจะเห็นแค่แบบมันก็แอปนี่หว่า เออนี่มันคืออะไร มันคือแอปที่มีความรู้อะแต่ถ้าคนที่เคยฟัง เคยลองดูธุรกิจนี้ เคยเปิดดูแอปพลิเคชันนี้แล้วอะจะรู้เลยว่านี่แหละคือแหล่งที่รวมเพชรมากที่สุด และในนี้ก็รวมมงกุฎทูตของประเทศอื่นมาอยู่ในนี้ด้วย แล้วเราคิดดูนะ เราจ่ายค่าใช้จ่ายแค่เนี้ยหกร้อยหรือว่า หนึ่งพัน บาทเนี่ย แต่เราสามารถมี passive income หลักแสนได้ตลอดชีวิตอะคิดดู เนี่ยมันลงทุนเล็กน้อยมากเลยนะ เทียบกับว่าเมื่อก่อนเนี่ยแบบหรือว่าตอนนี้ก็ตามเนาะ เด็กๆที่แบบว่าค่าเทอมเนี่ยเป็นแสนนะ เออ ค่าเทอมโรงเรียนเอกชนเด็กสมัยนี้เนาะ เป็นแสนเลยออกมาได้อะไร ท่องกอไก่ขอไข่เป็น เออ ดูแลตัวเองได้นิดหน่อยอะไรเงี้ย เออ แต่ว่าการที่เรียนกับ เอ็น ทู วัน เนี่ยอย่างน้อยนะ เทอมหนึ่งสี่เดือนก็ สี่พัน กว่าบาทเอง เออ ก็ไม่แพง แต่ว่าสามารถสร้างรายได้หลักแสนได้ อืมเราต้องต้องคุยถึงความคุ้มค่าแบบนี้เนาะ แล้วก็แนะนำหนังสือ อ่า แนะนำหนังสือ สองถึงสาม เล่ม อย่างระบบเราเนี่ยก็จะมีหนังสือมาแนะนำเนาะ ก็คือไอเล่มสีน้ำตาลเนี่ย ทุกคนน่าจะเคยคุ้นๆแล้วปะเออ It's simple not obvious ก็คือความง่ายที่มองไม่เห็นของท่านจิมดอแนนเนาะ ก็คือเขาเป็นมงกุฎทูตเนาะ จากประเทศสหรัฐอเมริกา อืม มงกุฎทูตสองผู้สถาปนาเนาะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ move move ตั้ง move จากแพลตินัมอะขึ้นสู่มงกุฎทูตได้ภายในปีเดียว อืม อันนี้ก็คือเรียกว่าระดับตำนานของโลกเลยเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือหนังสือเล่มนี้ดีมาก แพมเองก็อ่านเหมือนกัน แล้วก็ Piano on the Beach อันนี้ก็เป็นของท่านจิมดอแนนเขียนไว้ด้วยเหมือนกันเนาะ ก็คือเป็นองค์ความรู้ของขององค์กรของเราเนาะ ก็คือเหมือนกับว่าการที่จะทำธุรกิจใหญ่ขนาดนี้ มันก็ต้องมี เอ่อเขาเรียกว่า wisdom ขององค์กรด้วย อ่า
เป็น Piano on the Beach เป็นความฝัน
เออ Piano on the Beach ก็จะเป็นเรื่องของความฝันเนาะ แล้วก็เรื่องการแนะนำ weekend อ่า ในที่นี้ทุกคนอาจจะ คนที่เคยไป weekend เนี่ย ก็น่าจะเคยผ่านมาแล้วแล้วแพมก็จะแนะนำตลอดเลยว่า เฮ้ย หัวใจของงาน หัวใจของธุรกิจเนี่ย ก็คืองาน weekend เพราะว่าเราจะได้เห็นปลายทางของความสำเร็จ สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็การตัดสินใจเนาะ แนะนำไว้ก่อน แล้วก็แบบว่าสมัยนี้มันง่ายแล้วอะมันก็แค่แบบเราแค่แนะนำบัตรแล้วก็สั่งซื้อออนไลน์ได้ เออ ไม่ต้องพกกระดาษไปก็ได้เนาะ ถ้าเกิดว่าตอนนั้นนะเขาพร้อมแล้วก็เขาอยากจะศึกษาข้อมูลแล้วอย่างเงี้ย เออเขาซื้อไว้ก่อนได้เลย อย่างเช่นตอนนี้ Early Bird เงี้ยสามพันเงี้ย ซื้อไว้เลย เหมือนซื้อตั๋วความสำเร็จไว้อะเออเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยอะเราได้แนะนำไว้ก่อนละอ่า แล้วก็ทีนี้พาเข้าห้องเรียนซูมอ่ะลืมเป็นหัวข้อจริงๆมีหลายข้อแล้วเนี่ยอ่ะพาเข้าห้องเรียนซูมก็คือมาเรียนรู้กับทีมงานเนาะแล้วก็ upline แล้วก็อ่าเรียนรู้กับระบบเนาะเพราะว่าในวันที่เราไม่ว่างอ่าอย่างเช่นแบบบางวันเนี่ยโบเลิกดึกบ้างเนาะ หรือว่าแบบอ่ะแค่ติดงานต้องไปช่วยแม่อ่ะหรือว่าคิกกิ๊กต้องแบบเคลียร์งานบริษัทไม่เสร็จอ่าหรือว่าบางคนต้องทำ โอ ที อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เราก็กลายเป็นว่าเราเนี่ยจะได้มีคนที่ช่วยช่วยให้ช่วยดูแลอืมอย่างเช่นแบบว่า มี downline ใหม่เข้ามาอย่างเงี้ยเออแต่เราไม่ว่างอย่างน้อยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเข้าไปในห้องนะเดี๋ยวเจอ upline นะเจอแพมนะอย่างเงี้ยแพมก็ยังสามารถดูแลได้แล้วก็ถึงแม้ว่าวันหนึ่งจะมีเราหรือว่าไม่มีเราเขาก็จะสามารถเติบโตได้เนาะอืม แล้วก็เปิดใจใช้สินค้านะคะก็ แอมเวย์ เนาะเขาบอกแล้วว่าภายใน เก้าสิบวันเออหกสิบถึงเก้าสิบวันถ้าคนคนนั้นไม่ใช้สินค้าอืมเหมือนสมัครเข้ามาเฉยๆ แล้วไม่ทำอะไรเลยไม่ซื้อสินค้าใช้หรือว่าแนะนำสินค้าแต่ไม่ซื้อใช้ เนาะภายในเก้าสิบวันเขาจะหายไปอย่างถาวร <laughs> เขาจะหลับพรุบเลยเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาในองค์กรเรานะพยายามเลย อย่างแรกก็คือให้เขาได้ลองใช้สินค้าเนาะเออใช้แล้วชอบอะไรเงี้ยเคลียร์ข้อสงสัยเนาะคือถ้าใครที่เขาไม่ซื้อสินค้าหมายความว่าอะไรเขาก็มีแบบเหมือนมีปัญหาคาใจของเขาอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นต้องเคลียร์ก่อนว่าเอ้ยทำไมต้องใช้สินค้าแล้วก็สินค้าเราแพงจริงไหมอ่าสินค้าเรามีคุณภาพยังไงเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาอยากใช้ของฟรีเนี่ยเขาสนใจไหมเออแล้วมีมีข้อไหนบ้างที่เขาทำแล้วเขาจะได้ใช้ฟรีต้องทำยังไงเออเหมือนเนี่ยเหมือนกระตุ้นให้เขาหิวน้ำอ่ะเหมือนกระตุ้นให้ม้าหิวน้ำเออด้วยการป้ายเกลือที่ปากเออเห็นไหมถ้าเขาเห็นแบบนี้แล้วแบบอุ๊ย โปรตีนกระปุกนึงพันกว่าอีกกระปุกใหญ่ก็สองพันเออถ้าเกิดว่าได้ใช้ฟรีเนี่ยมันก็คงดีเนาะอะไรเงี้ยเออพอให้เขารู้แบบนี้เขาก็อยากทำถูกไหมฮะให้เราก็สามารถที่จะเริ่มเปิดใจให้เขาเริ่มเขียนรายชื่อได้อืม เมื่อเราเนี่ยเรียนรู้แล้วเนาะเราก็ต้องนำเอาความรู้เนี่ยมาชวนผู้คนมาเป็นหุ้นส่วนก็คือเหมือนที่พูดตลอดเลยว่าเราไม่ได้ไปเอาอะไรจากใครแต่เรากำลังจะไปให้อะไรกับคนอื่นเนาะวันนี้ถ้าเกิดว่าเรายื่นให้เขาอะแล้วสิ่งนี้มันจะสามารถที่จะสร้าง มูลค่ามหาศาลสร้างเงินมหาศาลให้เขามันยิ่งกว่ายักษ์จินนี่นะตะเกียงยิ่งกว่ายักษ์จินนี่ในตะเกียงแก้วอีกอะว่าแบบเราจะถูอะไรเราก็ได้แบบนั้นอะจะขอแบบไหนก็ได้เห็นปะ ตัวเป้าหมายของเราอะที่เราพูดไปเมื่อกี้ห้าข้อเมื่อกี้ อืมแล้วคิดดูนะถ้าปีนี้เราทำได้ทั้งห้าข้อแล้ว แอมเวย์ อะให้เราได้ทั้งหมดอะอืมคิดดูนะเป็นอ่าได้ได้ได้รับตะเกียงวิเศษยังไม่โชคดีเท่านี้เลยอืมแล้วก็งานของเราเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเนาะมันจะยากเนี่ยก็บอกเขาได้ว่าแบบเอ้ยเราลงมือทำ operation กันเป็นทีมแล้วก็ทำแล้วช่วยกันทำให้มันเสร็จแล้วเราก็หยุดได้อ่ะ และทีนี้เนาะก็คืออันนี้คือจะจบแล้วนะทุกคน ก็ถามทุกคนเนาะว่าต้มน้ำแบบไหนถึงจะเดือด อ่ะ เปิดได้ อันนี้ทุกคนเปิดไมค์ตอบได้นะ ต้มน้ำแบบไหนถึงจะเดือด มีช้อยให้เลือก อืม อ่ะ ข้อแรก บางคนต้มตั้งนาน เอาหม้อเนี่ยขึ้นเตาตั้งนานละ แต่ว่าน้ำไม่เดือดสักที เพราะว่าลืมเปิดแก๊ส <laughs> หรือว่าบางคนปิดปิดเปิดเปิดแก๊ส เดี๋ยวก็ปิดวาล์วเอ้ย เดี๋ยวดีใจใจดีหน่อยตื่นขึ้นมา เปิดวาล์วแก๊ส เปิดสวิตช์ให้ไฟลุก อ่า ปิดปิดเปิดเปิด บางทีไม่มีอารมณ์ก็ปิด อ่ะ หรือบางคนเกือบละ เกือบจะเดือดละ น้ำกำลังจะแบบ แปดสิบ องศา เก้าสิบ องศา แต่อยู่ดีๆปิดแก๊สทิ้งเลย เป็นไง น้ำก็ไม่เดือดถูกไหม หรือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดก็คือการต้มไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำเนี่ย อุณหภูมิน้ำจะถึง หนึ่งร้อย องศา น้ำถึงจะเดือด หมายความว่าอะไรคะทุกคน หมายความว่าวันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะตั้งใจ วันนี้เราตั้งใจทำมากๆเลย แล้วพรุ่งนี้เรารู้สึกเหนื่อย แล้วเราก็ไม่ทำมัน เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันพอละ แค่นี้ก็เยอะแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกคนคะ ถ้าเกิดว่าเรายังน้ำมันยังไม่เดือดอะ ธุรกิจมันยังไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าปล่อยได้อะ แล้วเราปิดแก๊สมันไปก่อน เราปิดไฟตัวเองก่อน แล้วเราเลิกทำมันไปก่อน หมายความว่าผลลัพธ์มันจะไม่ได้เหมือนที่เราตั้งเป้าไว้ อืม เพราะฉะนั้นต้มน้ำทั้งทีต้มให้เดือดค่ะ ต้มให้อุณหภูมิมันถึงร้อยองศา <coughs> ต้มไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเดือดอะ บางคนอาจต้มเป็นปี ต้มสิบปี ต้มยี่สิบปีก็ต้องต้ม อืม ดีกว่าปิดปิดเปิดเปิด แล้วมันก็ไม่รู้สึกถึงความร้อนเลย มันก็ใช้อะไรไม่ได้ อ่ะ ทีนี้ให้ดูอีกรูปสุดท้าย แบบไหนใช้พลังงานเยอะกว่ากัน อ่ะโบ ระหว่างจรวดแบบไหนใช้พลังงานเยอะกว่ากัน ระหว่างอันแรกจรวดตอนที่กำลังจะพุ่งทะยานขึ้น กับจรวดตอนที่มันมันขึ้นไปบนอวกาศแล้วอะ แล้วมันสละเอาแบบพลังงานทั้งหมดออกไปแล้ว เพราะว่ามันหมดแล้วอะ แล้วมันก็ลอยอย่างเงี้ย อันไหนใช้พลังงานเยอะกว่ากัน
อันแรก
อันแรกถูกไหม เออ อ่ะ อันแรก เพราะว่าอะไรรูปเนี้ยสื่อให้เห็นว่าขั้นแรกอะ ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรก็ตามเนาะ ถ้าทำงานแบบว่าพนักงานบริษัทอะ แต่ก็ได้เห็นคนเนืองๆ ค่อยๆทำเนืองๆไป ก็ ก็สตาร์ทหมื่นห้า แล้วก็อาจจะปรับขึ้นปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ มันก็เรื่อยๆของมันอะ แต่มันก็ไม่ไปถึงไหนถูกไหม แต่ในธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัว หรือว่าธุรกิจ แอมเวย์ ก็ตามเนาะ การที่ทำตอนแรกอะ มันเหนื่อย มันจะใช้เวลาเยอะ มันจะใช้แรงเยอะ มันจะใช้ความพยายามเยอะกว่าปกติ เพราะว่ามันเหมือนจรวดเนี่ย มันต้องใช้พลังทั้งหมด โกยทุกอย่าง มาเพิ่มเป็นแรงสปีดเพื่อที่จะดันตัวเองขึ้นปื๊ด ให้ทะยานจนแบบ จนเครื่องมันสั่นน่ะ แต่มันต้องถีบตัวเองให้ถึงจุดสูงสุด แล้วมันถึงจะปล่อยได้ มันถึงจะอยู่ในจุดที่มันมันลอยได้อย่างสบายใจบนอวกาศได้ ธุรกิจเหมือนกัน วันนี้ถ้ามันจรวดยังขึ้นไม่สุด อย่าเพิ่งปล่อย อืม อย่าเพิ่งปล่อยเกียร์ว่าง <laughs> แล้วเขาว่ายังไง ถ้าเกิดว่าอีลอนมัส <laughs> อีลอนมัสบอกว่าเอ้ยพอละกูเหนื่อยละ ไม่ปล่อยละจรวด <laughs> เป็นไง ทุกวันนี้ก็ไม่มีแล้วนะ เออ จรวดบนอันเนี้ยอีลอนมัสก็ก็จะไม่ไม่โด่งดังถึงทุกวันนี้
มัน มันจะไม่มีจรวดที่ขึ้นไปแล้วลงมาเองได้แบบนี้
อืม ใช่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำอะไรใหม่ๆก็ใช้แรงเยอะอยู่แล้ว อืม ขนาด อ่า อะไรอะสตีฟจ็อบส์เนาะมีคนถามสตีฟจ็อบส์ว่า ถ้าเกิดว่าวันนี้อ่าจะให้พลังให้พลังบวกให้กำลังใจกับคนที่กำลังเริ่มต้นทำธุรกิจ อืม ให้ทำยังไงให้เขามีพลังที่จะต่อสู้ อืม สตีฟจ็อบส์ก็บอกว่า ผมก็พูดยากนะ การที่จะให้ทุกคนแบบลุกขึ้นมาขยัน แล้วก็ทำธุรกิจได้เหมือนผม เพราะว่าการที่เราจะตั้งใจทำธุรกิจสักหนึ่งอย่างให้มันดังให้มันดีให้เป็นที่ยอมรับได้เนี่ย การทำงานวันละสิบหกชั่วโมง ติดต่อกันสิบปี มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ที่ง่ายนะ เขาก็บอกอย่างนี้ เออ เนี่ยสตีฟจ็อบส์กว่าจะมี iPhone ให้เราได้ใช้เป็นแบบนี้เป็นผู้บุกเบิก โทรศัพท์ที่มันไม่มีปุ่ม แล้วก็มีมีกล้องเป็นแบบนี้ได้นะ
มี MagSafe
เออ มี MagSafe มีเทคโนโลยีทุกวันนี้ได้ เป็นการทุ่มเทพลังวันละสิบหกชั่วโมง สิบปี กว่าจะเป็นแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราเพิ่งเริ่มต้นไอ้นี่ยังไม่มีใครถึงสิบหกเดือนเลยค่ะ แม้กระทั่งคิวไลฟ์ของตัวฉันเอง ก็ยังไม่ถึงสิบหกเดือน เราก็ยังอยู่ในขั้นที่เหมือนจรวดที่กำลังจะพุ่งทะยานขึ้น เหมือนน้ำที่กำลังจะต้มแล้วรอกำลังจะเดือด แล้วเราก็เติมเชื้อไฟตลอดเวลา นั่นแหละ ถ้าเราเป็นคนแบบนั้นให้เราสู้แบบนั้น อืม เป็นไง ทุกคนได้พลังหรือยัง อืม โบได้พลัง
แซวฉันอีกแล้ว
เออ เนาะ เออ เนี่ย ดึกแค่ไหนแล้วพวกเราก็ยังสู้อยู่ แล้วก็พวกเรายังไงก็ทำได้ละ อืม เพิ่งเริ่มต้นเองเนาะ เออ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเอาลง YouTube แล้วก็จะได้เป็นพลังใจให้พวกเราได้มาดูย้อนหลัง แล้วก็ downline ของเราแต่ละคนใครที่เข้ามาแล้วเขารู้สึกเหนื่อยท้อแบบจะไม่ไหวละ ให้มาฟังให้มาดูคลิปนี้เนาะ เออ ให้มาเห็นหน้า upline สวยๆ โบ น้องแจม นัด อย่างเงี้ย เออ เนาะ ใครโชว์อยู่ตรงนี้ก็จะมีอ่า YouTube นะคะ ขึ้นมาเป็นหน้าของตัวเองนะคะ อืม อ่ะ เดี๋ยวขอ stop record ก่อน